สวัสดีครับ สวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของกลางบิ๊กพรีเมียร์ลีกเดือดคูณ 2 นะครับ สื่อตัดเกรดใครแข็งสุด ใครอ่อนสุดนะครับ ซึ่งเรานับเฉพาะ Big Six พรีเมียร์ลีกเท่านั้นทีมอื่นยังไม่เกี่ยวนะฮะ คลิปประเด็นนี้ผมเคยทำเอาไว้แล้วเมื่อช่วงประมาณสัก 1 เดือนที่ผ่านมา ก็ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ มีคนเข้ามาชมมากกว่า 100,000 วิวนะฮะ ก็กราบขอบพระคุณสำหรับคนที่สนใจในคลิปนั้นด้วยนะครับ ในขณะที่คลิปนี้ทำไมต้องทำคล้ายๆกันแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้คล้ายกันขนาดนั้น มันคือการ สรุปรวบยอดทีเดียวครับ หลังจากที่ตลาดซื้อขายมันปิดตัวลง การซื้อขายต่างๆ การเสริมทัพต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไปจากคลิปก่อนหน้านี้ นะฮะ ดังนั้นนี่คือรูปแบบฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับสำหรับคลิปในประเด็นผ่ากองกลางของ Big Six Premier นะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นใครแข็งสุดใครอ่อนสุด เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อน ชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ หลังจากที่ผมได้ไปดูในสื่อโซเชียลไปดูสำนักต่างๆสำหรับสื่อฝั่งอังกฤษ ตัดเกรดมาให้เลยครับ สื่ออังกฤษ มองว่าอันดับที่ 1 เป็นเสียงเดียวกันครับ นั่นคือ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของป๋าเป็ดนะฮะ กลางของเรือใบสีฟ้าแข็งโป๊กเลยครับ กลางทีมชุดนี้ เรียกได้ว่าแข็งแกร่งไปทุกส่วนสัตว์ของสนาม การดึงตัวโควาซิชเข้ามา ผนึกกำลังร่วมกับทางโรดรีแล้วยังมีคาวินฟิลิปส์เป็นอะไหล่ รวมถึงเควินเดอบรอยถ้าหายเจ็บกลับมา ในช่วงท้ายตลาดก่อน deadline ก็สามารถไปดึงตัวมาเตอุสนูเนสกองกลางจากทางวูฟตันเบอร์เลอร์สครับ รวมไปถึงพวกฟิลโฟเดนแบรโนซินบา เรียกได้ว่ากองกลางของซิตี้ ปีนี้นะฮะ แม้ว่าจะไม่มีกุนโดกัน แต่ก็ยังแข็งแกร่ง ไม่แพ้กันครับ ทำไมสื่ออังกฤษบอกว่ากลางของซิตี้แข็งโป๊กที่สุด สมดุลที่สุด มีความ balance เป็นที่สุด นั่นก็เพราะว่าทุกตำแหน่งแทบจะมี ตัวตายตัวแทน เอาอย่างง่ายๆนะครับ ตำแหน่งของโรดรี ก็จะเป็นคาวินฟิลิปส์ นะฮะ ตำแหน่งของโควาซิช ก็ยังมีนูเนสคอยช่วย นะครับตัวรุกอย่างเควินเดอบรอยก็จะเป็นฟิลโฟเดนหรือแบร์นาโดซินบาหรือการขยับเอานูเนสไปเล่นตรงนั้น นะครับแล้วดูจากในช่วงแรกๆต่อให้เควินเดอบรอยไม่อยู่โอเคอาจจะส่งผลกระทบบ้าง แต่การมาของโควาซิชเนี่ย มันทำให้เกมในแดนกลางของซิตี้กลมกล่อมมากนะครับ โควาซิชเป็นบอลแบบไหนทุกคนคงทราบดีบอลสมองกึ่นที่ยอดเยี่ยมเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดเชื่อมเกมได้อย่างแบบ ลงตัวที่สุดเลยมันเลยทำให้โรดรีไม่เจอกับภาระที่มันหนักอึ้งขนาดนั้นนะครับเพราะว่าบอลคุณภาพพอเล่นด้วยกันแล้วทุกอย่างมันก็ flow โรดรีปีนี้ให้จับตานะครับเขาจะเป็นคนสำคัญมากๆเกมรับก็ดีสอดไปยิงระยะแถว2ก็ได้นะครับยิงประตูสำคัญได้บ่อยมากนะฮะมีความเป็นผู้นำสูง ฟิลโฟเดนจะเติบโตกว่าเดิมนะครับเช่นเดียวกันกับทางด้านของแบร์นาโดซินบาก็มีความเก๋าเหลี่ยมจัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เล่นบอลฉลาดสำหรับนักเตะคนนี้นะฮะขณะที่มาเตอุสนูเนสก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าจากวูฟเนี่ยขยับมาที่แมนซิตี้เนี่ยคุณจะสามารถสอดแทรกเป็นตัวจริงได้หรือไม่ แต่เมื่อใดที่นักเตะคนไหนเนี่ยเป๊ปเขาเลือกแล้วแสดงว่าคนคนนี้ดีจริงแต่อยู่ที่ว่าเขาจะปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลในสไตล์ของแมนซิตี้ได้หรือไม่ครับแต่ว่าพอดูจากตอนที่มาเตอุสนูเนสเล่นอยู่กับทางวูฟมันชัดเจนนะครับว่าเขาคือตัวที่โดดเด่น เป็นนักเตะที่สำคัญ นะครับแล้วเป็นพวกมิดฟิลด์ขาตะลุยไปข้างหน้าเลี้ยงบอลติดเท้าจ่ายบอลที่แม่นยำนะครับน่าจะเข้ามาเติมเต็มในแผงกองกลางของซิตี้ให้มันดูมีความแปลกใหม่หลากหลายมิติมากกว่าเดิมแล้วเมื่อถึงวันนั้นรอวันที่เควินเดอบรอยกลับมา ถ้ากลับมาเมื่อไหร่ก็คงจะต้องใช้งานในเกมที่สำคัญจริงๆ สำหรับ KDB นะครับดังนั้นซึ่งมันก็ไม่แปลกครับขุมกำลังในแดนกลางตอนนี้ ของซิตี้พร้อมรบครับสำหรับการที่จะป้องกันเข็มขัดแชมป์ในพรีเมียร์ลีกด้วยนะฮะ ไปดูทีมที่2ครับลำดับที่2ที่สื่ออังกฤษเขามองครับนั่นก็คือหงแดงลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปนะฮะ ปีนี้มีความแตกต่างไปจากเดิมครับจากกองกลางชุดเก่าจากซีซั่นที่แล้ว ซึ่งเป็นปีที่กลางหงอ่อนแรง หมดสภาพนักเตะหลายคนเลยจุดสูงสุดมาแล้ว แต่ขยับมาปีนี้ครับเป็นปีที่เจอร์เกนคล็อปเลือกพวกพลังหนุ่มสดใหม่ห้าว มีความกระฉับกระเฉงมีความเป็นชีวิตชีวา และมีพลังงานที่ล้นเหลือกว่าเดิมอย่างแน่นอน เราก็ได้เห็นแล้วนะครับตัวใหม่อย่างโดมินิกโซโบสไล อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ วาตารุเอนโดที่เข้ามาเป็นกำลังเสริมรวมถึงไรอันกราเฟนแบ็กเนี่ย ที่ยอมไม่เล่นทีมชาติเพื่อปรับตัวในช่วงเบรกทีมชาติเนี่ย ก็จะเป็นส่วนสำคัญในแผงมิดฟิลด์2คนแรกเปิดตัวอย่างเร้าใจ ลงตัวซะด้วยนะครับ อย่างโดมินิกโซโบสไลกำลังสร้างผลงานในระดับ masterclass กลายเป็นมิดฟิลด์ที่หงขาดไม่ได้จำเป็นต้องมีตั้งแต่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เทคนิคดีมากพลังงานเหลือเฟือ เล่นบอลฉลาดวิ่งเป็นม้าช่วยเหลือทีมได้เยอะจริงๆและยังสามารถเล่นร่วมกับใครก็ได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ขยับเข้ามาเป็นกำลังสำคัญอย่างรวดเร็วนะครับเล่นเป็นหมายเลข 8 เชื่อมระหว่างกลางไปถึงข้างหน้าในขณะเดียวกันเขายังทำหน้าที่บทบาทกองกลางหมายเลข 6 ได้อย่างลงตัวที่สุดนะฮะ เคอร์ติสโจนอีกคนหนึ่งที่ได้รับการจับตามองมากว่าปีนี้จะเป็นปีที่เติบใหญ่มากกว่าเดิมนะครับมีสัญญาณบอกตั้งแต่ช่วงท้ายปลายซีซั่นก่อนรวมถึงในศึก U21 ในระดับทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ บวกกับของเดิมอย่างตีอาโก้ที่รอวันกลับมาฟิตนะครับฮาวิเอเลียตที่รอวันได้รับโอกาสแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย รวมถึงไบเซติชและไรอันกาเฟนแบ็กเอนโดมาเลยทำให้กองกลางหงตอนนี้ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากนะฮะ ถือว่าเป็นการแก้ไขที่ตรงจุดตอนแรกนี่มีความกังวลเรื่องของขนาดของทีมแต่พอซื้อมา4ตัวใหม่ บวกกับการเล่น4เกมแรก หลายๆคนทำหน้าที่ได้อย่างน่าประทับใจ ตัวที่เหมือนจะไม่ใช่ตัวหลักอย่างเคอร์ติสโจนกับฮาวิเอเลียตพอลงไปแล้ว ไม่ได้ทำให้ทีม drop ลงไป หนำซ้ำดูดีกว่าเดิมด้วยและยังมีตัวเลือกในการที่จะเล่นในแต่ละตำแหน่ง ดังนั้นมันก็เลยทำให้ตอนนี้กองกลางของลิเวอร์พูลน่าสนใจมากๆในมุมของสื่ออังกฤษนะครับ คือถ้าลองไม่ได้วาตารุเอนโดหรือไรอันกาเฟนแบ็กเข้ามาในช่วงตลาดรอบนี้แล้วได้มาแค่2คนอันนี้อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้สื่ออังกฤษบอกว่ากลางหงพร้อมท้าชน ใส่เดียวหมดไม่สนรูปใครนะครับทีนี้ไปดูอีกทีมหนึ่ง ปืนใหญ่อาร์เซนอลลำดับที่3หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะสื่ออังกฤษยังมองว่าอาร์เซนอลอยู่ในลำดับที่2ตอนนี้ก็คือเท่ากับทางด้านของลิเวอร์พูลครับ กลางของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ น่าสนใจตรงนี้ครับคือ อาร์เตต้าเสริมทัพมาได้เร็ว คือในเคสของดิเคนไรซ์ที่เข้ามาแล้วใช้งานได้เลยแล้วทำให้กลางของปืนใหญ่นั้นมีความเหนียวแน่นซะด้วยนะครับแล้วมาตินโอเดกาดก็ไม่ต้องไปภาวะพะวงในเรื่องของการเล่นเกมรับเพราะว่าดิเคนไรซ์เล่นได้คนเดียวเอาอยู่นะฮะ ทีนี้ ถ้ามองถึงคุณภาพเชิงลึกนะครับก็ต้องถือได้ว่าเป็นกองกลางที่น่าสนใจตำแหน่งของดิเคนไรซ์เนี่ยสามารถทดแทนโดยโทมัสปาเตหรือเล่นคู่กัน นะครับเรียกได้ว่าดิแคนไรซ์เนี่ยเข้ามารับหน้าที่แทนกรานิตชาก้าที่ย้ายออกไป มาร์ตินโอเดกาดตรงนี้ก็สามารถจะเป็นคายฮาวเวสที่เข้ามาเล่นแทนเขาได้หรือถ้าไม่ได้เป็นเช่นนั้นคายฮาวเวสก็จะต้องเล่นเคียงข้างมาร์ตินโอเดกาดเพียงแต่การเล่นเคียงข้างระหว่าง2คนนี้ฮาวเวสกับโอเดกาดมันยังไม่คลิกมันยังไม่ sync กันนะครับมันก็เลยทำให้สื่ออังกฤษเนี่ยแอบมองมาแบบห่วงๆดูกังวลเล็กน้อยแต่ก็ยังเชื่อในมือของอาร์เตต้าว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถเค้นศักยภาพของฮาวเวสใช้งานได้อย่างถูกต้อง หรือถ้าไม่เป็นเช่นนั้นคายฮาวเวสก็จะต้องขยับดันขึ้นสูงนะครับไปเล่นในตำแหน่ง false nine ไปช่วยเหลืองานทางด้านของกาเบรียลเชซุสแล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียส่วนตำแหน่งตรงกลางตรงนั้นตัวรุกนะก็จะเป็นฟาบิโอวิเอราที่มีสัญญาณอยู่แล้วครับว่าเอ้ย วิเอราเล่นได้เว้ยพร้อมแล้วก็มีความกระหายด้วยในเวลาเดียวกันถ้าหากฟูลแบ็กสองข้างของอาร์เซนอลเนี่ย เป็นฟูลแบ็กที่กลับมาพร้อมลงเล่นทั้งหมดนะครับแล้วขยับเอาโทมัสปาเตไปยืนกลางเคียงข้างโอเดกาดและก็ดิเคนไรซ์ก็จะเป็นกลางที่ สมดุล และมีความแข็งแกร่งและจาก4เกมแรกมันก็ชัดเจนว่ากลางของอาร์เซนอลมีพลังงานสูงมากนะครับแต่ต้องปรับปรุงตรงที่ว่าในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะการเล่นการผ่านบอลของคายฮาเวสที่ต้องปรับปรุงโดยด่วนนะครับอย่างไรก็ตามในมุมมองของสื่อยังเชื่อว่าอาร์เซนอลอยู่ในจุดที่ดีเป็นรองเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวเท่านั้น ทีนี้ไปดูอีกลำดับขั้นหนึ่งนะครับก็คือสเปอร์นะฮะคือสเปอร์ตอนนี้ ถูกสื่ออังกฤษมองว่าแม่ การซื้อเจมส์แมดิสันมาจากเลสเตอร์ซิตี้ค่าตัวเพียงแค่40ล้านปอนด์มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเหลือเกินครับเพราะว่าเจมส์แมดิสันไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเลยนะฮะเข้ามาแล้วใช้งานได้ทันทีแถมใช้งานแล้วมีคุณภาพซะด้วยนะครับประตูก็มีมาฝากและเรียบร้อยนะครับรวมถึงการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนการเล่นร่วมกับเพื่อนๆคนอื่นๆเรียกได้ว่าเนียนตาเนียนกริบเหลือเกินนะครับรวมถึงการที่แอนส์ ปอสเตโคกลูเลือกที่จะใช้เอบิสซูมาเป็นกองกลางตัวรับ ธรรมชาติในขณะที่พวกพึ่งงานเขาใช้สายบู๊สายลุยสาย fighter อย่างปาเปซานะครับพอเป็นอีบิสซูมาปาเปซาแล้วก็เจมส์แมดิสันมาเลยทำให้เกมแดนกลางของสเปอร์มีความกลมกล่อมเป็นอย่างมากแล้วที่สังเกตครับ4เกมแรก เป็น4เกมแรกที่เรารู้สึกได้ว่า กลางคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญของสเปอร์ในการเก็บแต้มในแต่ละนัดนะฮะแล้วก็รวมไปถึงการที่พวกเขาสามารถครอบครองบอล ในเปอร์เซ็นต์ที่เหนือกว่าคู่แข่งถ้าเป็นในยุคของมูรินโญ่คอนเต้นูโน่จะหาอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับแล้วในขณะเดียวกันเมื่อมองจากคุณภาพเชิงลึกยังมีเบนชานกูที่รอโอกาสนะครับโอลิเวอร์สกิปนะฮะ รวมถึงฮอยเบียกที่สามารถ เข้ามาเสริมเข้ามาแทรกตรงตัวจริงได้แต่ สิ่งหนึ่งที่สื่ออังกฤษกำลังมองอยู่คือถ้าวันใดวันหนึ่งสเปอร์ไม่มี เจมส์ แมดิสัน ในฐานะ playmaker ตรงนั้นมันจะเป็นใคร นะครับเพราะว่าเจมส์ แมดิสันนี่คือเป็นกองกลางในสไตล์ที่มันแตกต่างไปจาก ที่สเปอร์มีนะครับรวมถึงการที่อีฟบิซูมาถ้าไม่อยู่ล่ะไอคนที่มาปัดกวาดเช็ดถูอยู่หน้าคู่เซนเตอร์จะเป็นยังไงนะครับตรงนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่สื่ออังกฤษกำลังเฝ้าจับตาอยู่ถ้าวันนั้นมาถึงนะครับ ทีนี้ไปดูลำดับต่อมาครับคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจริงๆเนี่ยพวกเขาไม่ได้มองแมนยูอยู่รั้งท้ายนะมองอยู่ในระดับ เท่ากับทางด้านของสเปอร์เลยนะครับ แมนยูในซัมเมอร์ 2023 นะครับก็คือไปซื้อเมสันเมาส์เข้ามาสวมเสื้อหมายเลข 7 ตอนแรกนี่กะว่าจะเข้ามายืนเคียงข้างกับซิมิโร่แต่ทำไปทำมาไม่ work จนกระทั่งเจ็บไปก่อนนะครับก็ต้องรอจนกว่าเมสันเมาส์กลับมาฟื้นคืนชีพ แล้วก็จะเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้แบบคลิกกันอย่างไรทีนี้ก่อนตลาดปิดนะฮะ ไปดึงตัวโซฟิยานอัมราบัตนะครับกองกลางทีมชาติโมร็อกโกมาจากฟิออเรนติน่าซึ่งเป็นจุดที่แมนยูเราต้องซื้อมาตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับเพื่อที่จะเข้ามาแบ่งเบาภาระทางด้านของกาซิมิโร่แล้วก็เล่นร่วมกับคริสเตียนอิริกเซนรวมถึงทางบรูโน่แฟร์นันส์นะครับซึ่งตอนนี้พอการเข้ามาของโซฟิยานอัมราบัตสื่ออังกฤษส่วนใหญ่ยอมรับฝีเท้านะครับว่าโซฟิยานอัมราบัตคือของจริงของแท้ไม่ใช่ของปลอมทำเหมือน เมื่ออัมราบัตเข้ามามันจะทำให้ เกมแดนกลางของแมนยูมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ อัมราบัตเป็นพวกสายบู๊สายลุยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เล่นเกมรับได้ดีพุ่งทะยานไปข้างหน้าก็ได้นะครับคือวิ่งพล่านไปทุกสนามก็ได้ทั้งหมดเลยเรียกได้ว่าพลังงานล้นเหลือนะฮะแล้วเล่นร่วมกับกาซิมิโร่ที่จะสามารถที่จะขยับตัวเองดันขึ้นสูงในขณะที่บรูโน่แฟร์นันส์เองก็เป็นตัวแจกจ่ายเป็นตัว create งานเป็นตัวสร้างสรรค์ในการทำประตูอยู่แล้วอีริกเซนนะครับเป็นตัวเชื่อมเกมผ่านบอลเนียนๆอะไรแบบนี้เลยทำให้ตอนนี้4คนที่คาดหวังสูงได้ ก็คือ4คนนี้ รอเมสันเมาส์กลับมาฟื้นคืนชีพก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ นะครับในขณะที่แม็กโทมิเนก็เป็นอะไหล่เสริมนะฮะส่วนคอบบี้ไมนูถ้ากลับมาก็น่าจะอยู่ในสายตาของเอริกเทนฮากดังนั้นมันน่าสนใจตรงนี้แต่ เมื่อไหร่ที่บรูโน่แฟร์นันไม่อยู่ ใครจะทำที่ตรงนั้น เมสันเมาส์ได้ไหมหรืออย่างไรนะครับหรือกาซิมิโร่ไม่อยู่อัมราบัตจะสามารถขยับมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับคนเดียวได้หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมไปเสาะหาคอมเมนต์มาอยู่ในทิศทางบวกนะครับตอนนี้สำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ รั้งท้ายฮะไม่ใช่ทีมไหนครับเชลซีของมาริโซโปเชตติโนที่สื่ออังกฤษเนี่ยมองว่าน่าเป็นห่วงที่สุดในบรรดา Big Six ครับเพราะว่าอะไรฮะ ตัวเก๋าตัวเก่าหายไปตัวใหม่เข้ามาเยอะ ดูดีคนเดียว ไว้ใจได้คนเดียวนั่นคือเอนโซ เฟร์นันเดสไม่ว่าเขาจะยืนตำแหน่งมิดฟิลด์คู่หรืออย่างเกมล่าสุดที่เขาขยับดันขึ้นสูงไปนะเอนโซ เฟร์นันเดสคลาสบอลอันนี้ไม่มีใครเคลือบแคลงสงสัยนะครับ แต่ที่น่ากังวลใจไม่ใช่เรื่องของเอนโซ เฟร์นันเดสครับแต่ ปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านในตัวเขาเนี่ยโอ้โห มีหลายจุดมากครับที่ผมรู้สึกว่า ถ้าเชลซีอยากจะกลับมาอยู่ใน ทิศทางที่ถูกต้องโปเชตติโน่ต้องทำงานหนักหน่วงเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองกลางตัวรับคนใหม่อย่างมอยเซสไกเซโดตอนนี้เขาโดนความกดดันเล่นงานครับค่าตัว115ล้านปอนด์เนี่ยมันทำให้เขา ต้องแบกรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะความคาดหวังที่มันสูง แรงกดดันจากรอบด้านจากสื่อจากแฟนบอลฝั่งตรงข้ามแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการที่เขาจะต้องเข้ามาแล้วปังทันที ถ้าเล่นผิดเพี้ยนไปสักนิดหนึ่ง ทำบอลลั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเสียประตูอย่างเกมที่แพ้คาบ้านต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย มันก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าหลังจากจบเกมเขาจะโดนเพ่งเล็งมากเป็นพิเศษ ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำให้ดีที่สุดในตอนนี้คือกลับมามีสมาธิ ฝึกซ้อมให้หนักเรียกความฟิตให้เต็มร้อย กลับมาลงเล่นแล้วต้องมีความมั่นใจรวมถึง โปเชติโน่จะต้องทำอย่างไรกับโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งคนใหม่คนนี้ คือถ้า โปเชติโน่ยังหาจุดที่ลงตัวไม่เจอเชลซีก็อาจจะต้อง พุ่งชนกับความไม่แน่นอนในแต่ละเกม บทที่ต้องชนะดันไม่ชนะเพราะว่าอะไรจุดยุทธศาสตร์สำคัญในแดนกลางของเชลซีมันยังไม่เป๊ะยังไม่เนียบนะครับรวมไปถึงในเรื่องของอะไรครับ ความเป็นผู้นำในแดนกลางหาได้น้อยมากครับ แทบจะไม่มีใครเลยยกเว้นเอนโซ เฟร์นันเดสนี่คือสิ่งที่สื่ออังกฤษกำลังเฝ้าจับตานะครับว่าสุดท้ายแล้วเชลซีจะกลับมาได้หรือไม่ นะฮะนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในคลิปประเด็นนี้นะครับถ้าชื่นชอบกันก็ช่วยกัน support ช่องทางอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปหรืออยากจะ request เรื่องอะไรอยากให้พี่กามาผ่ามาวิเคราะห์มาเจาะประเด็นแบบตรงไปตรงมาเรื่องอะไรนั้นก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับยินดีที่จะทำเพื่อแฟนๆครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better.